เปิดเรื่องเขี้ยวเสือหลวงปู่ปาน ถ้าพูดถึงเครื่องรางรูปเสือ ชื่อของหลวงปู่ปานวัดคลองด่าน คือชื่อที่ไม่มีใครข้ามได้ และเสือที่ผมถืออยู่ในมือวันนี้ ไม่ใช่เสือโลหะ ไม่ใช่เรซิน แต่คือเสือเขี้ยว ที่สะท้อนยุคสมัยความเชื่อและตัวตนของชาวบ้านในสมัยนั้นอย่างแท้จริง ประวัติหลวงปู่ปาน ผูกให้เห็นภาพ หลวงปู่ปานวัดคลองด่าน เป็นพระเกจิผู้มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ 6 ถึง 7 ประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 24 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ อยู่กับชาวบ้าน รู้จักชีวิตจริงของคนสมัยนั้น ทั้งชาวนาชาวเรือพรานคนเดินป่า เครื่องรางของท่านจึงไม่ได้เกิดจากความหรูหรา แต่เกิดจากของที่มีอยู่จริงในวิถีชีวิต หนึ่งในนั้นคือเขี้ยวเสือ ความเชื่อเรื่องเสือเขี้ยวในอดีต ในความเชื่อโบราณ เสือไม่ใช่แค่สัตว์ แต่เป็นเจ้าป่า เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความกล้าและการคุ้มครอง เขี้ยวเสือจึงไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่เป็นของที่เชื่อว่า สามารถกันภัยกันคุณไสยข่มศัตรู และเสริมอำนาจบารมีให้ผู้ครอบครอง ชาวบ้านในยุคนั้นไม่ได้คิดถึงราคา แต่คิดถึงชีวิต คิดถึงการเอาตัวรอด งานแกะงานช่างยุคสมัย เสือเขี้ยวองค์นี้ ถ้าดูด้วยตาเปล่า จะเห็นว่างานแกะไม่สมบูรณ์แบบ เส้นลึกตื้นไม่เท่ากัน ฟันไม่เรียง สัดส่วนไม่เป๊ะ แต่นั่นแหละครับ คือหัวใจของงานเก่า งานที่แกะด้วยมือ โดยช่างพื้นบ้าน ไม่ใช่งานโรงงาน ไม่ใช่งานยุคใหม่ นี่คือศิลปะของคนในยุค ที่ทำด้วยศรัทธา ไม่ใช่ด้วยการตลาด เนื้อเขี้ยวแอนผิวอายุ เนื้อเขี้ยวที่เห็น เป็นเขี้ยวสัตว์แท้ มีเส้นลายธรรมชาติ มีคราบเก่าที่ฝังลึก ไม่ใช่สีทา ไม่ใช่เคมี ผิวแบบนี้ ต้องผ่านเวลา ไม่ใช่วันไม่ใช่ปี แต่เป็นหลายสิบปี รอยจานความหมายที่มากกว่าตัวอักษร บนองค์เสือ จะเห็นรอยจานเส้นบาง ลากมือ ไม่ลึกไม่คม รอยจานแบบนี้ ไม่ใช่งานโชว์ แต่เป็นงานใช้จริง จานเพื่อความเชื่อ ไม่ใช่